ก็สวัสดีครับวันนี้ก็ พาเข้าสวนกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็มาบรรทุกปาล์มกัน อยู่กับ FORD RANGER นะครับวันนี้ เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับก็มาบรรทุกปาล์มเล็กกันอีกเช่นเคย ถึงรอบแล้วถึงรอบ ทลายเริ่มใหญ่ขึ้นมาบ้างแล้ว นะบางต้นก็ทลายผู้ออกมาแล้วนะ ทลายผู้ออกมาเนี่ยก็แนะนำให้ใส่สูตร 18-460 นะครับ แบงนี้ก็ทำการใส่ไปแล้ว อ๋อยังครับยังแบงนี้ยังไม่ได้ใส่ครับใส่ไม่ทัน ฝนเนื่องจากฝนตกมาไม่ทั่วฟ้า ก็เลยไม่ได้ใส่นะครับแบงนี้ นี่ก็เริ่มขาดกอบ้างแล้วเดี๋ยวมาดูปลามันก่อนนะ ต้นนี้เริ่มขาดหนักแล้ว ต้องรอฝนอย่างเดียวนะครับใส่ปุ๋ย เพราะเราไม่ได้เดินระบบน้ำอะไรหรอก เปลืองครับแพงระบบน้ำเนี่ยไม่ค่อยคุ้ม ถ้าราคา 5-6 บาททั้งปีก็เดินระบบน้ำก็จะคุ้มนะผมว่า โดยความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ใช่ฝั่งนี้ครับผม ซึ่งเบาสเมียนไม่มาที
ยังหลงกัน
นึกว่าจ่ายเส้นจ่ายได้มาได้มั้ง ใช่ นี่ครับ Ranger 2.2 ครับ125แรงม้า กับยางโอ้ตอนนี้ SA 2000 เอาอยู่ครับ ฝั่งนี้ทลายหนึ่งครับผม ต้นนี้ก็เริ่มมีทลายบ้างแล้ว ก็คอใหญ่ดีนะครับแปลงนี้เป็นพันธุ์สุราษฎร์7นะครับ สุราษฎร์7แล้วก็อาจจะมีซีราดเป็นต้นซ่อม2-3ต้นนะ ก็คล้ายๆกันสุราษฎร์7กับซีราดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพันธุ์ปาล์มที่แนะนำให้ปลูกนะเพราะว่าทลาย ดกดีนะครับ นะครับ แต่ไอ้ต้นนี้น่าจะ0060น่าจะไม่ถึงนะเพราะว่าทลายเริ่มเล็ก ก็มาลุ้นกันว่าจะได้ เต็มรถหรือเปล่านะวันนี้ นี่ครับก็ให้สังเกตทางใบนะครับ เพื่อนๆใครยังไม่รู้นะ นี่อาการขาดธาตุ0060นะ มันก็จะเป็นจุดแบบนี้ครับทางใบดูใบเลยครับง่ายๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ใส่ปุ๋ยไม่เป็นนะ ครับเพราะถ้าต้นทลายดกเนี่ยมันจะสูญเสีย0060เยอะ ก็ใส่ไปเลยครับต้นละ2 กิโลใส่เหลือๆไปเลย นี่ อยู่ประมาณนี้ครับ มันจะสูญเสียไปกับทลายเยอะนะปุ๋ยพวกนี้ ก็ดูรถไปด้วยดูต้นปาล์มไปด้วยครับในต้นนี้ค่อนข้างจะ อวบอันกันเลยทีเดียวเชียว แต่ว่าทลายเล็กนะเพราะว่าเริ่มอุ้ยไม่เคยถึงแล้ว น่าจะขาด18 16ด้วยนะไม่ได้เป็นกระเทยนะต้นนี้ ไม่น่านะไม่น่าจะใช่กระเทย พอรอบที่แล้วดกอยู่ครับต้นนี้ ผลไม่ค่อยดีช่วงนี้ ทำให้ใส่ปุ๋ยไม่ทันครับ นี่ครับลุยยากเลยทีเดียวเชียว นี่ก็มืออาชีพของเราอีกแล้ว นะครับหญ้ารก ครึ่งล้อกันเลยแต่เอาอยู่ครับฝนไม่ตกก็ไปได้
อยู่ได้แล้วเอ้ย ก็น้องเจ้านั่นน่ะนั่นน่ะ
หายของผมมันนะ แก้วไม่ใช่เมื่อเนี่ย น้องเจ้าอีก 3 วัน
ไป
นะครับลุยสวนครับ Ranger ลุยสวน ไม่ได้ลุยทุ่งนะครับลุยสวน กับ SA 2000 นะ ก็หาซื้อได้ตามร้านขายยางทั่วไปไม่รู้มีหรือเปล่านะ
ไป
ได้สักรถ
ถึงสิโร่
เอา
ที่มาตรงนี้นะ
<laughs> ผมว่าแล้วนี่ต้องแคบแคบเมื่อเช้าน้องยาวมาตักบาตรที่บ้าน แคบแคบ
ไป
เบาก็ต้องมาแทงก้อนแน่
แล้วนะ
ฮะ
มาไม่กันแท้ทีเส้นรถตาดอดมือไปแล้ว
ไปเลย
สีได้แก้โทษตั้ง
ถึงลองลองมั่งมา ปี บ่ลองมั่งมาสักหลัง
เนี่ยลองตอนนี้สีแดงอ่ะ
<laughs> ต้องเดินตามลั่งเลย รีบครับคนนู้นคนแทงอีกคนหนึ่งเขารีบจริงๆแม่จะโวย ก็แรงเขาดีครับวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นสร้างตัวกันเลยทีเดียวเชียวโอ้โหต่างบางครับ
ไป
นี่ครับหน้าแรงหน้าแรงต้องย่อยเขานะ ขานูทำว่าท้ายแล้ว ตันว่าบาสถือว่าไม่แพง1,800แม้ว่าลอง ทุกดูก่อนว่าใจได้ไหมวะ
ได้มันทำ นั่นแหละไอ้ถูกป้ามันลงจ้า
แต่ใจเล็กเล็กเล็กไปใช่ไหม
ว่าตายแล้ว
แม้ว่าเล็กเล็ก
อย่างกันไม่บอกเอาขนาดดิ
บอกแล้วแต่ว่ามันดั
นะได้บอกแล้วไอ้บอกมันเอาขนาดไหน
ดไม่ได้ถึงว่าเล็กใหญ่กว่านั้นนึงดัดโค้งไม่ได้ผมทำไม่เหมือนเพื่อนนะ
อ๋อ อาจจะเป็นไปได้กันนะ
ซึ่งก็เลยเอาเล็กเล็ก แต่กุ้นนะ <laughs> ไม่รู้ ก็รีวิวเราก็ได้ทำฝาท้ายใหม่แล้วครับเดี๋ยวก็มีโอกาสเดี๋ยวจะไปถ่ายรีวิว ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะสำหรับใครที่อยากทำฝาท้าย มาบรรทุกปาล์มนะครับ ฝาท้ายเก่าของรีโวก็บุบ แล้วก็ปิดไม่เข้าแล้วครับ แต่มีโอกาสจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะ ส่วนของฟอร์ดนี่ก็ รอก่อนนะ
ไป
ตรงนี้ในหัวงบหมด ก็ใช้เดิมๆไปก่อนตรงไปเลย ตรงแล้วก็ไปเลี้ยว ตรงไปอีกแล้วก็ไปเลี้ยวซ้าย นะครับลุยหญ้ากันเลย ไม่ได้ตัดหญ้าครับเจ็บเอวช่วงนี้ ตรงไปเลย ตรงเลย
ตรงไปนู่นตรงไปนู่นน้องจ้อย
นะครับลุยทุ่งกันเลย ตรงไปตึงก็เลี้ยวซ้าย แนวดูหญ้านะครับแม่เจ้า ก็มี บาดแผลบ้างนะไม่เป็นไรรถใช้งาน ไม่ไปซีเรียส ลุยหญ้ากันเลย แล้วถอยหลังตรงไปอีกแล้วก็ถอยหลังไปเลย คนขับก็อาจจะไม่รู้ลายนะครับเพราะว่า ไม่ได้ทุกงานคนขับนี้เป็นโชเฟอร์สาวอีกแล้ว โชเฟอร์สาวไม่ลูกอ่อนนะครับ หนีลูกมาบรรทุกปาล์ม ไปไปไป ถอยไปอีก ไปอีก โอ้โหมัวเล่นโทรศัพท์อยู่ไอ้โชเฟอร์นี่เดี๋ยวก็ back โชว์เลยครับเดี๋ยว back โชว์เลย ไป <laughs> โกงครับโกงครับโชเฟอร์สาวนี่แบบว่านะ เขาขับรถเล่นโทรศัพท์
พอพอ
<laughs> นะ เนี่ยต้องถอยมาแล้ว
ไปครับ
เดี๋ยวใจแล้วเดี๋ยวใจแล้ว นะครับก็ได้ครึ่งรถแล้วเฮ้ยยังไม่ถึงครึ่งเนี่ย ใช่ ร้อนกันเลยเดี๋ยวจะ แหมมันดกดีจริงๆครับสุราษฎร์เจ็ด ถึงฝนถึงน้ำนี่ผ่านแล้วเป็นพันธุ์ที่ผมว่า ทำให้ทลายออกได้อย่างง่ายดายเลยเนี่ยไม่ต้องไปปล้ำตัวเหมือนพวกสุราษฎร์หนึ่งนะ สำหรับใครที่ไม่มีเวลาก็ปลูก พันธุ์สุราษฎร์เจ็ด
ไป
ถือว่าโอเคเลย ไป อุ้ยพัดหลุมกันเลยติดเดียวเชียว นี่เป็นแปลงนี่เป็นปลูกยางเก่านะครับ ก็มีหลุมยางบ้างครับ
ไป ไป เดียว
ต่อครับตากล้อง ควรมีนะล็อกนี้
อยู่แต่ ลกแรกมากครับ
หมดแล้วเอาไปเบ้าแล้ว นี่รวมก่อน รอบแล้วน่าจะ น่าน้อยกว่ารอบแล้วนะคิด รอบที่แล้วก็ได้ถ่ายไปแล้วนะครับ แปลงนี้ก็ไปหากดหาชมดูได้เลื่อนดูเอา
ไปทำการ
ไม่ได้ทำลิงก์ไว้นะครับผม รอบแล้วเต็มเลยนะครับเต็มรถกันเลยทีเดียวเชียวรอบนี้ก็อาจจะลดหลั่นกันมานะครับเพราะว่า ฝนไม่ตก ปุ๋ยไม่ได้ใส่ ก็อาจจะลดนะ ช่วงนี้ก็ราคาปาล์มขึ้นอีกแล้วนะครับ หน้าลานเทแถวบ้านก็
ไป
น่าจะ2.6 บาทนะวันนี้
ไป
ถ้าไปที่โรงงานก็ประมาณบวกอีก40 ตังค์ก็เป็น3 บาทนะครับ ก็ขึ้นมานิดนึง ก็ดีครับถือว่ายังขึ้นมามั่ง เราก็ได้มีกำลังใจในการตัดในการใส่ปุ๋ย ทำปาล์มนี้ก็อย่าไปเครียดนะครับ
นั่นน่ะรถเหล็กนั่นน่ะ รถเหล็กที่ของเราป่ะ
ของเราวะ
ฮะ
ของเรา
นั่นน่ะ
เห็นจอยว่าของเรา แม่ปลูกซอไม้ไม่รู้ ผมไม่แน่ใจตอนนี้แต่ว่าของเราแหละ
มาเราไม่แทงแล้ว
แรงแล้วไม่เบื่อครับ
ไป
แม่ปลูกแล้วตอนนี้ผมไม่ได้ปลูก
วันนั้นน้องเตอร์ว่าของนู้น
ไม่รู้แกเอามาซ้อมเลยบือ
ต่อ
ฮะ ลักอยู่ในของเราก็แทงเลยมาเพื่อ <laughs> เดี๋ยวก็เสียก็ เรนเจอร์นี่มัน สมบุกสมบันครับนี่ใช้งานมาเกือบ จะ5 ปีเต็มแล้วก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะ ใครว่าฟอร์ดกากนี่ไม่จริงนะครับ ไป ขอแนะนำนะใครที่คอมเมนต์ว่าฟอร์ดไม่ดีอย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้ก็นี่ก็อยากให้มาชมคลิปนี้นะครับ ก็มันใช้งานได้จริงๆนะลุยตัวเลยเนี่ยขับสองเนี่ย เค้นเครื่องเค้นคลัตช์ เค้นเกียร์กันเลยทีเดียวเชียวนะครับบอกได้คำเดียว ถ้าลุยสวนแบบนี้นะ มันไม่มีโฟวินนะครับ นี่มันธรรมดา ลงไปได้เลย ส่วนมากก็ คนแทงปาล์มนะเขาก็รุนรถ หรือว่าใช้รถเข็นนะขนออกมาแล้วก็ไปกองหน้าถนนดำ ของผมนี่ลุยเข้ามาในสวนเลยเพื่อความรวดเร็ว แต่ถ้าปาล์มน้อยก็ให้เขาขนมานะถ้าปาล์มเยอะก็ไม่ต้องขน เท่าแกลุยสวนเลย จะได้ไม่ต้องเหนื่อย ส่วนมากเขาก็ใช้รถเข็นกันนะ บาย ก็อยากให้ฝนตกเยอะๆนะครับ <laughs> ไม่รู้เขาจะทำฝนเทียมหรือเปล่านะแต่อำเภอ ขนอม หรือว่าจังหวัดนครเนี่ย บางพื้นที่ก็ฝนตกแล้วนะครับ ก็ยินดีด้วย ก็ถือว่ายังเยอะอยู่ครับรอบนี้ยังเยอะอยู่ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ แต่หลังจากนี้อาจจะ ลดน้อย ลงไปกว่าเดิมนะ นี่ครับสวนรกจริงๆครับช่วงนี้ไม่ได้มาดูแลให้นายหัวเลย ปวดเอวก็ปวดเอวขับรถไถมากเกินไปครับ
แล้วไม่แห้งก่อนนะ หนาวไปก่อน ไป
ไปเลย <coughs> ตากล้องพอ
มาจ้างขึ้นต่อเลย
18
แปด
ครับ
โอ้ตันป้ามเว้ย
ตันสักรอบหนึ่ง ตาแทงไม่เร็วนะ
โอ้มันต้องอยู่วัด3 วันไม่เหรอ
ไม่ครับเอาชั้นไป
อ๋อ ไป
ก็นายช่างเล็กของเราครับก็ทำการ อุปสมบทกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> ช่วงนี้ก็ให้โชเฟอร์สาวโชว์เดียวๆเลยนะครับ เป็นนายช่างเล็กด้วย ก็เขาเรียนจบช่างยนต์มามีอะไรก็ตายน้ำมันเครื่องเองนะครับ ก็ไม่เต็มรถนะ มาดูจะได้ นี่ครับปลามันเริ่มลดน้อยแล้วก็ราคาก็เริ่มขึ้นมานะครับก็เป็นธรรมชาติของ กลไกราคา หรือเปล่านะเป็นธรรมชาติหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
ได้
B20 นะครับคันนี้ เติม B20 แรงดีอยู่ บางคนก็กลัวนะว่าเติม B20 แล้วเครื่องจะพังอะไรก็ อยากให้ลองเปิดใจดูนะครับ เติมได้นะ ไม่มีปัญหาเลยจากผู้ใช้งานจริง B20 B100 ใช้ได้ดีทั้งหมดเลย ได้ช่วยเกษตรกรชาวสวนปาล์มอย่างเราด้วยนะครับ ก็แนะนำ B20 ปั๊มไหนก็ได้ครับไปหาเติมได้เลย B20 ช่วงนี้ก็น่าจะ
ไป
ไม่ค่อยมีแล้วเหลือแต่ B10 แล้ว
นี่น้อยเลย
เดี๋ยวถอยหลังครับถอยหลัง ไปลอกนู่นเลย ถอยไปนู่น ไม่มี ไปนู่น เช็คคุยโทรศัพท์ ไปดู นู่นเลย เรนเจอร์ลุยสวนครับเรนเจอร์ลุยสวน ใช้ทนใช้ดีจริงๆฟอร์ดเนี่ย อ้าวดับแล้วอุตส่าห์ชม หมดกันเลยครับเครื่องดับ เรียกรัด
ข้างล่างเลยที่ขึ้นไปด้วยเดี๋ยว
อะไร
ข้างล่างเมื่อกี้ขึ้นได้ไม่รู้ได้ไหมที่มีอะไรบ้างไหม
ตอง หัวต่อมามันมาขึ้นหลายบ้านบ่ ไม่มีขึ้นหัวต่อ นะครับนึกว่าเหยียบทลายปาล์มนะเป็นตอยางเก่านะแปลงนี้ก็ไม่ได้ขุดตอปาล์มเฮ้ยไม่ใช่ตอยางนะครับ ก็ปลูกยางเก่าแล้วก็ พวกหัวตออะไรพวกนี้ก็ยังมีอยู่ก็มาระมัดระวังนะ ส่วนตัวก็ผมขับนี่ก็รู้หมดแล้วตอ หัวตออยู่ไหนนะ แต่บางทีน้องเขาโชเฟอร์สาวเขาอาจจะไม่รู้นะขึ้นหัวตออะไรบ้าง รถเตี้ยๆแบบนี้ต้องระมัดระวังกันนิดนึง นี่ไง <laughs> นี่ครับเนี่ย ตากล้องยังพลัดเลย พลัดหลุมยางกันเลยทีเดียวเชียว เอาเรื่องครับงวดรอบนี้ก็เอาเรื่องอยู่แปลงนี้ ไปครับไป ต้องให้สัญญาณนะครับเพราะบางทีก็ไม่รู้นะ มันปิดจกสมิธเลย มันร้อนลงไป ไป เอา ก็เป็นคลิปบรรทุกปลามีคลิปหนึ่งนะครับ ไม่ได้ดับนะเพราะไม่เต็ม เราจะไปรวมอีกแปลงนะครับ เป็นแปลงสูงนะ ก็น่าจะเป็นคลิปตัดไป
ไป
<coughs>
มืออะไรเล็กเนี่ย
ฝุ่นไม่อาย
ไปเจ้า
ฝนไม่มาก็เลยไม่ได้ใส่นะ ไม่ตกใจฟังนี่ แห้งเพ่งมา
ไปล็อกปิ๊บแต่คืนบอลที่ต๊อก หัวชาวันลาบอกติ๊บก่อนนะน้อง
ถ้าดีใจก็ต้องตัวอาพี่บ้าละ
เดี๋ยว
ว่าดีใจแล้วนะบุญกวนฝนไม่ตก
เอาลังไปก่อนนะ
มืดเนี่ยมืดอยู่วันนี้สักแป๊บเดียวมันก็ แดดออก
ไป
นี่ครับลุยกันเลยสายลุยครับสายลุยขับสองก็ลุยได้
เก่งของไป โอ้ ป่าเฟิร์นได้
โอ้แต่ฟืนแกมีหลายแปลงเหมือน
ทุกวัน ได้แต่ว่าค่าทุนการได้คน128 บาทไปถึงไหนเรา
ไม่มีบ้ามั้ย
นี่
เหลือเม็ดแล้วช่วงนี้ ขับเองเหรอ นี่ดูหน้าไอ้โชเฟอร์ครับนี่ไอ้หน้าโชเฟอร์สาวครับ <laughs> มันโกงจริงๆครับเนี่ย ครับเดี๋ยวก็ไปดูภายในรถบ้างว่าความรู้สึกในการบรรทุกปาล์มประมาณนี้นะ ไปดูภายในรถกัน ครับนี่ก็หลังจากบรรทุกปาล์มแล้วก็มาดูชมความรู้สึกนะนี่น้ำหนักก็โดยรวมก็ประมาณสัก ผมกะไว้ก็ประมาณตัน
เอาแต่อะไรบอกมา
ห้านะ
ไม่ปาไม่
ตันห้า เอาล่องครับล่องเขาเรียกว่าล่อง ครับนี่ก็มาชมความรู้สึกภายในรถกันบ้างนะครับ
ไม่ตัดแล้วไปดูที่มีขี้อะไรด้วยไหม
ไม่มีไป นี่ครับ
มีไม่ตัดแล้ว
มา
ไม่ตัดแล้วดูว่าตัด
บรรทุกโดยรวมก็ประมาณตันผมเที่ยวตันห้านะ 1,500 กิโล หลังรถเนี่ย ดูหลังรถ นี่ครับ ก็ ไม่มาก เพราะตาลายมันเล็กด้วย เราไปดูความรู้สึก ในการขับขี่กัน
ตัวเยอะไปแล้ว
นี่ครับก็ความรู้สึกในการขับขี่ก็มีหัวเพเยอเล็กน้อยครับ ก็ยังไปได้ดีไม่มีปัญหาอะไร สบายๆครับน้ำหนักประมาณนี้ แต่ถ้า3 ตันนี้เริ่มจะไม่สบายแล้ว <laughs> เป็นไงบ้างครับความรู้สึกในการขับขี่ก็ไปได้นะ ใครว่าฟอร์ดเครื่องไม่แรงก็ ให้คิดใหม่นะ ไม่ว่าจะเป็น125แรงม้านะ
จับกันเอาแหละ
ใจเย็นครับใจเย็น บางคนขับโฟวินไม่เป็นครับ บางคนที่คอมเมนต์ว่าเหมือนจะขับโฟวินไม่เป็นนี่ก็คือน้องผู้หญิงเขาขับนะ
เอาเลยจับกันเอาเลย
ใจเย็นๆนะก็เป็นก็มาเพิ่งหัดมาเพิ่งขับกัน ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดนะครับก็หัดไปเรื่อยๆโอเค
นี่เกิดมาก็ขับรถได้เลยนะเนี่ยไม่อยากจะโม้
ครับคลิปนี้ก็เนี่ยครับไปสบายๆครับตันห้าเอาอยู่ครับ กำลังนิ่งเลยเนี่ย SA 2000ครับ มันเหมาะแก่การบรรทุกปลามากเลยนี่เป็นทางคอนกรีตนะตอนนี้ ก็ไปได้ โอเคครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก็แล้วกันถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม